สวัสดีค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก ดิฉันนางสาวรุณีเมธิโยธิน
ดิฉันนางสาวทัชนก ตีทอง ตัวแทนผู้อ่านข่าวค่ะ วันที่ 20 สิงหาคม 2564 เวลา 14 นาฬิกา นายบรรพต โพนุช สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน เข้าตรวจแคมป์คนงานก่อสร้างของบริษัท KDP ลักษกุล 2018 คอนสตรัคชั่น จำกัด โดยมีนายคองเดช ลักษกุล เป็นกรรมการผู้จัดการ ลงลายมือชื่อผูกพันบริษัท ปัจจุบันมีลูกจ้างทั้งหมดจำนวน 14 คน จากการตรวจสอบพบว่านายจ้างยังปฏิบัติไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ทั้งนี้ได้บันทึกข้อเท็จจริง และชี้แจงให้นายจ้างทราบขั้นตอนปฏิบัติแล้ว วันที่ 21-22 สิงหาคม 2564 นายบรรพต โพนุช สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ดำเนินการขอรับบริจาคเงิน และสิ่งของจากข้าราชการและประชาชนทั่วไป มาจัดทำอาหารพร้อมรับประทานตามโครงการ ครัวสวนราชการนครนายกสู้ภัยโควิด โดยมีนายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน การแจกอาหารแก่พนักงาน คนงานก่อสร้าง และประชาชนที่ได้รับผลกระทบ จากปัญหาโรคติดต่อไวรัสโคโรนา 2019 ในท้องที่อำเภอบ้านนาและอำเภอองครักษ์ โดยเป็นอาหารจำนวนวันละ 1,700 กล่อง วันที่ 23 สิงหาคม 2564 เวลา 9:30 น.นายบรรพต โพนุช สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัด สำนักงานขนส่งจังหวัด สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด และฝ่ายปกครองอำเภอองครักษ์ ได้เข้าตรวจเยี่ยมมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ของบริษัทไทยซัมมิตโกเพชรจำกัด ประกอบกิจการผลิตชิ้นส่วนและอุปกรณ์ประกอบรถยนต์ จำนวนลูกจ้างทั้งหมด 605 คน โดยมีนายสิทธิชัยสวัสดิ์แสน รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกเป็นประธาน คณะทำงานการตรวจเยี่ยมได้กำชับให้ทางบริษัทดำเนินการตามมาตรการของทางจังหวัดอย่างเคร่งครัดได้แก่ 1. ให้มีการสุ่มตรวจหาผู้ติดเชื้อโควิด -19 อย่างน้อย10%ของจำนวนลูกจ้างทั้งหมด 2. จัดทำทะเบียนประวัติของพนักงานและบุคคลภายในครอบครัว 3. จัดทำสถานที่พักของลูกจ้าง กรณีเกิดเหตุการณ์แพร่ระบาดขึ้นในสถานประกอบกิจการ 4. จัดทำแผนเผชิญเหตุ เตรียมการรองรับกรณีเกิดการแพร่ระบาดเป็นกลุ่มก้อนในสถานประกอบกิจการ
ที่ 24 สิงหาคม
2564 เวลา 9:30 น.นายบรรพต โพนุ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครนายก ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน สาธารณสุขจังหวัดนครนายก ท้องถิ่นจังหวัดนครนายก พาณิชย์จังหวัดนครนายก ประธานหอการค้าจังหวัดนครนายก ประชุมชี้แจงสถานประกอบกิจการ ในการจัดทำมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ณ ห้องประชุมสำนักงานประกันสังคมจังหวัดนครนายกชั้น 2 และวิธีการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โปรแกรม Zoom Meeting จำนวนสถานประกอบกิจการเข้าร่วมประชุมทั้งสิ้น 36 แห่ง โดยมีนายสิทธิชัยสวัสดิ์แสน รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกเป็นประธาน โดยชี้แจงให้บริษัทดำเนินการตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. 2558 วงเล็บฉบับที่ 10 และคำสั่งศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่ 11/2564 ลงวันที่ 1 สิงหาคม 2564 กำหนดให้จังหวัดนครนายกเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด และพิจารณาจัดทำมาตรการป้องกัน และควบคุมโรคในพื้นที่เฉพาะ Bubble and Seal และมาตรการเดินทางเคลื่อนย้ายระหว่างที่พัก และสถานที่ทำงานภายใต้การควบคุม Seal Route และมาใช้บังคับในกลุ่มแรงงานก่อสร้าง กลุ่มแรงงานในสถานประกอบการ กิจการหรือในโรงงานพื้นที่ตามความเหมาะสม